เอาไปโต๊ะแบ่งนะ
ครับ
โอ้ มากิ๋นร้านลาบห่อข้าวมาเลยดู
โอ้ มาให้เต็มมาก
หยอกเลย ไป เอาไปแอมหยอก
ว่ามือไผ่ มือไผ่ปลาหลำเหลือ
เอาแล้วก็หยอก มา
แอม
เอาครับ หยิบใส่ หยิบใส่
เอา นี่ละ
เหลือกับบรอกโคลี
ฮะ
เหลือกับบรอกโคลี ลูกชิ้นหมดนึ่ง
สละแอมหยอกหมดเลยกัน ปี้กิ๋นบรอกโคลีมันเสี้ยงไงแม่ง
กิ๋นเจ๊กะแก
เออ น่ะ กิ๋นเจ๊ เสียดายอันนี้ เออ น่ะ
กิ๋นไง คือมันก็กัดผมหน่อย เดี๋ยวจะได้กิ๋นลาบได้น้อยลง
อ๋อ ตัดก๋ำลังกั๋นนะ
ตัดก๋ำลังกั๋น เดี๋ยวเขาร้านเต็มที่
เอ้า มาละก็
มาละหนึ่งละ
สละแอม
เหมาะแล้วละ
เอาเลย มาละ มาละ นี่ซาครับ
เดี๋ยวซา
วันนี้เปลี่ยนเมนูของเรา
เปลี่ยนเมนูบ่ครับ ข้าวหุงข้าวเหิงย่างให้ก่อนครับ
โอ้ มันคนเมือง
พออยากเหงา
โอ้โห นะ
ดูหอม
หอมเพี้ย หอมเพี้ย เอ้า ลาบก็มาละ
มีลาบปิ่นโต
ครับ โอ้ เฮ้ย เอา
อยากกิ๋นอันนี้
โอ้
โอ้ ไปใก้จ้อนจะได้
โอ้ เอาออก จ้อน เอาจ้อนออก
โอ้ แกจะงบ แกจะเอาคนไหนกั๋น
มือแดง
เอาไป เอาเลย ก้อนหยอก
เอาเลย ชีวิตเปิดก่อน
เอาเลยพี่
ชีวิตเปิด
เอ้า มา
อ่ะ มันเหมาะแต๊ๆ ปอ
ดอก เออ นี่ของแท้เสลียงมาแล้วครับ